แนนดีใจที่ตัวเองตัดสินใจทำแล้วไม่ผิดหวังชอบมาก คือเราไม่ได้แบบโอ้อยากจะสวยแบบสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกป่ะ แต่เราสวยสุดในแบบของเราว่าฉันไม่อยากหน้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยฉันคือแนน
ใช
ชลิตาที่ทุกคนจำได้
่ใช่ใช่
แต่เป็นแนน ชลิตาที่ดูแบบ เด็กลงอันนี้คือสิ่งที่ happy
เกินคาดเกินคาดว่าตอนแรกก็กลัวกังวลแหละตื่นเต้นว่าเออมันจะเป็นยังไงผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ว่าเชื่อมั่นเราจะ action อะไรจะร้องไห้จะหัวเราะจะอะไรก็ทำได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยที่สำคัญจริงๆแล้วยังไม่ได้บอกใครคือนกเห็น เพื่อนๆนักแสดงที่ทำมาก่อนหน้านี้ด้วยที่ทำให้นกเป็นส่วนหนึ่งที่แบบตัดสินใจแล้วก็ต้องแบบว่าได้ได้อย่างที่แบบต้องการอย่างนี้คือหน้าไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆซึ่งนกก็แบบเออนกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบตัดสินใจทำ
ผลลัพธ์หลังจากดึงหน้าชั้นลึกไปครบ สาม เดือนแล้วนะคะ ก็รู้สึก มองกระจกมันก็จะทำให้เรารู้สึกสดใสขึ้นนะคะผู้กำกับเองก็ทักว่าแบบเอ๊ะน้ำผึ้งไปทำอะไรมา หน้าไม่เปลี่ยนแต่ว่าหน้าดูเป็นตัวเองที่ดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ชอบที่ทุกๆคนรอบตัวชมนะคะ มันเหมือนมีออร่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นค่ะ น้ำผึ้งมั่นใจโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ